สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เทพไทยให้เหตุผล 3 ข้อ สาเหตุอุ๊งอิ๊งไม่กล้าตอบอาการป่วยพ่อที่นอนโรงพยาบาลตำรวจครบ 3 เดือน นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ เทพไทยพักโทษครบ 1 เดือน ทักษิณพักอยู่โรงพยาบาลตำรวจครบ 3 เดือน ทำไมอุ๊งอิ๊งไม่ตอบอาการป่วยของพ่อ ระบุว่า วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2566 ครบ 1 เดือน ที่ผมได้รับการพักโทษออกจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช เพื่อติดกำไล EM ต่ออีก 8 เดือนจนครบโทษ 2 ปีเต็ม ไม่ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนโทษแต่อย่างใด ในขณะเดียวกัน คุณทักษิณก็เป็นนักโทษเช่นเดียวกับผม แต่ยังคงใช้สิทธิพิเศษพักอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอีกต่อไปอย่างไม่มีกำหนด แม้ว่าเวลาครบ 3 เดือนผ่านไปแล้วหรือครบ 100 วันก็ผ่านไปแล้วเช่นกัน แต่ทุกอย่างก็ยังเงียบสนิทไม่มีคำตอบใดๆจากผู้รับผิดชอบเลย เมื่อผู้สื่อข่าวไปถามคุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรในวันก่อน ก็ได้รับคำตอบว่า กำลังพักฟื้นอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งที่การพักฟื้นของนักโทษไม่สามารถใช้โรงพยาบาลตำรวจเป็นสถานที่พักฟื้นได้ ถ้าเป็นนักโทษคนอื่นๆคงจัดส่งกลับไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในเรือนจำคลองเปรมไปแล้ว และเมื่อวานนี้เอง นักข่าวก็ถามคุณอุ๊งอิ๊งถึงอาการป่วยของคุณทักษิณอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้คุณอุ๊งอิ๊งปฏิเสธที่จะตอบคำถามอาจจะเป็นด้วยเหตุผล 3 ข้อคือ 1. ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณทักษิณอย่างไรเพราะป่วยจริงหรือป่วยปลอมกลัวจะสื่อสารต่อสังคมคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับข้อเท็จจริง 2. เกรงว่า ถ้าตอบคำถามอะไรไปอาจจะพลาดท่าเปิดช่องให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เหมือนกับครั้งที่แล้วจึงขอปิดปากเงียบไม่ตอบดีกว่า ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสียเลย 3. คงละอายแก่ใจที่จะตอบคำถามที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริง เมื่อคุณทักษิณไม่ได้ป่วยแต่ลูกสาวกลับมาให้ข่าวว่าป่วยแบบนี้เหมือนกับแช่งพ่อของตัวเองจึงไม่อยากตอบคำถามใดๆแก่ผู้สื่อข่าว ผมในฐานะที่เคยถูกจองจำในเรือนจำมาก่อน จึงขอเรียกร้องความเป็นธรรม ความเท่าเทียมกัน และความเสมอภาคของนักโทษทุกคน เพื่อให้กรมราชทัณฑ์มีมาตรการเด็ดขาดต่อการพักรักษาตัวของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจในขณะนี้ ผู้รับผิดชอบจะต้องตอบคำถามกับสังคมให้ได้ว่า คุณทักษิณได้รับการผ่าตัดผ่านมาเป็นเวลานานพอสมควร และเป็นการผ่าตัดเล็ก น่าจะหายป่วยแล้วทำไมไม่นำตัวกลับเรือนจำหรือยังมีโรคอื่นๆให้นำขึ้นมาแอบอ้าง เพื่อใช้สิทธิรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหรือไม่ วันที่ผมได้รับการพักโทษออกจากเรือนจำผมได้แต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง ชื่อเพลงมาจากคุก ขอส่งเพลงนี้ไปให้คุณทักษิณได้รับฟัง เพื่อจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเพื่อนนักโทษคนอื่นๆบ้าง และจะได้รับรู้ว่าออกมาจากคุกกับการออกจากโรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณมีความแตกต่างกันอย่างไร Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty